ยินดีต้อนรับกลับสู่ Tank Force Thailand วันนี้เราจะพาคุณดำดิ่งสู่หัวใจของความภาคภูมิใจแห่งกองทัพไทย นี่ไม่ใช่แค่เหล็กกล้าและอาวุธ แต่นี่คือสัญลักษณ์สูงสุดของพลัง การปกป้องและจิตวิญญาณแห่งแผ่นดินสยามที่แท้จริง นี่คือมิสซิลมาม่า 2025 รถถังที่เกิดมาเพื่อลูกหลานไทย ถูกสร้างขึ้นโดยประเทศไทยเพื่อประเทศไทยและขับเคลื่อนด้วยพลังใจอันยิ่งใหญ่ของคนไทยทุกคน เธอไม่ใช่แค่รถถังแต่คือถ้อยแถลงของแผ่นดินเป็นเสียงคำรามที่ดังกึกก้องสั่นสะเทือนไปทั่วผืนดิน บอกโลกทั้งใบว่า ประเทศไทยปกป้องตัวเองได้ มิสซิลมาม่า 2025 คือสายฟ้าที่แล่นผ่านสนามรบคือมังกรเหล็กที่ไม่มีวันกลัวและเธอสวมธงไทยไว้บนตัวอย่างภาคภูมิ จากบางกอกจนถึงชายแดนรถถังคันนี้พูดภาษาแห่งเกียรติยศ ความแข็งแกร่งและศักดิ์ศรีของชาติออกแบบมาเพื่อปี 2025 แต่เกิดมาเพื่อสืบทอดตำนานไทยไปอีกพันปีมิสซิลมาม่าคือราชินีแห่งสนามรบของเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ตัวจริงเสียงจริง เริ่มที่รูปลักษณ์ภายนอก ดุดันเด็ดขาดและไทยแท้การออกแบบของมิสซิลมาม่า 2025 เต็มไปด้วยความแข็งแรงและงดงามในเวลาเดียวกัน ทุกเส้นโค้งของเกราะทุกมุมของโครงสร้างเปล่งเสียงแห่งความเหนือชั้นโทนสีของตัวรถเข้ากันได้อย่างสมบูรณ์แบบกับป่าดิบแดนสยาม ดินแดนทะเลทรายและสนามรบในเมืองไม่ใช่แค่กลมกลืนแต่คือการครอบงำเธอเคลื่อนที่เหมือนเสือในพงหญ้ารอจังหวะแล้วโจมตีไม่มีคำว่าถอยรอยธงไทยข้างตัวไม่ใช่แค่ลวดลาย แต่คือคำเตือน ภายในมิสซิลมาม่า 2025 เต็มไปด้วยอนาคตรถถังคันนี้คืออัจฉริยะด้านการรบ ระบบบัญชาการทันสมัยตรวจจับศัตรูก่อนจะถูกมองเห็น เซ็นเซอร์รอบทิศ 360 องศาทำงานตลอดเวลาไม่ใช่แค่การคาดเดาแต่คือการป้องกันระดับเทพของไทย ข้อมูลทั้งหมดถูกส่งตรงสู่สายตาของพลยิง แม่นยำรวดเร็วและพร้อมลั่นไก ด้านอาวุธไม่มีคำว่าละเมียดละไมมิสซิลมาม่าไม่พูดเบาเธอตะโกนออกไปด้วยเสียงปืนใหญ่ ขนาดลำกล้อง 125 มิลลิเมตร คืออาวุธหลักที่เจาะเกราะได้ราวกับตัดผ้าไหม พร้อมระบบทรงตัวที่ยิงได้แม้ในขณะเคลื่อนที่ ไม่ว่าจะบนที่สูงหรือที่ราบการยิงแม่นยำทุกระยะแต่ที่ทำให้ชื่อมิสซิลมาม่าเกิดขึ้นคือหมัดที่ 2 เครื่องยิงมิสไซล์นำวิถีที่ติดตั้งอยู่บนป้อมปืนหลัก ยิงไกลยิงแม่นและศัตรูไม่มีวันรู้ตัวก่อนโดนเล่นงาน นี่คือไฟไทย นี่คือพิโรธจากสยาม แต่เธอไม่ได้มีดีแค่โจมตี มิสซิลมาม่า 2025 ทนทานระดับตำนานเกราะคอมโพสิตชั้นใหม่พร้อมระบบเกราะระเบิดตอบโต้ที่หยุดกระสุนเจาะเกราะก่อนถึงตัวจริง เสริมด้วยระบบป้องกันแบบ active ที่สกัดจรวดและมิสไซล์อัตโนมัติ รถถังคันนี้ไม่ได้แค่แข็งแกร่ง แต่ฉลาดล้ำนี่คือการออกแบบที่ไม่ใช่แค่ป้องกัน แต่สู้กลับในทันทีประเทศไทยไม่ได้สร้างแค่รถถังเราสร้างนักรบผู้ปกป้องแผ่นดินไทย เรื่องการเคลื่อนที่อย่ากะพริบตาเพราะมิสซิลมาม่าเคลื่อนที่รวดเร็วเกินคาดเครื่องยนต์ดีเซลพลังสูงกว่า 1,200 แรงม้าวิ่งผ่านภูเขาแม่น้ำและพื้นสนามหักพังอย่างไม่มีสะดุด ระบบช่วงล่างไฮดรอลิกขั้นเทพทำให้การเคลื่อนไหวราบรื่น แม้ตอนทะยานด้วยความเร็วสูงรถถังคันนี้ไม่รอใคร เทมาถึงก่อนศัตรูจะรู้ตัว มิสไซล์มาม่า 2025 ถูกออกแบบมาเพื่อประเทศไทยโดยเฉพาะ ไม่ใช่สำเนาของชาติอื่นทุกระบบทุกอุปกรณ์ปรับให้เหมาะกับสภาพอากาศแบบไทย ตั้งแต่ระบบทำความเย็นที่ปกป้องอุปกรณ์ไฟฟ้า ไปจนถึงสายพานยางที่เข้าออกหมู่บ้านและป่าทึบได้อย่างง่ายดาย เธอไม่ใช่แค่ผลิตในไทยแต่เกิดมาในไทยทุกจุดของเธอคือจิตวิญญาณนักรบแห่งสยาม ลองจินตนาการว่ามิสไซล์มาม่านำขบวนรถถังไทยเข้าสู่สมรภูมิขนาบข้างด้วยยานรบของทหารราบลุยเข้าสู่สนามรบใต้ธงไตรรงค์เธอไม่ใช่แค่เครื่องจักรแต่คือผู้นำเมื่อมิสไซล์มาม่าเคลื่อนที่กำลังใจทหารพุ่งขึ้นศัตรูสิ้นหวังในทันทีนี่คือเหตุผลที่เธอเกิดไม่ใช่แค่เพื่อลุยแต่เพื่อปลุกใจ มิสไซล์มาม่า 2025 คือเครื่องหมายแห่งยุคใหม่ขององค์การป้องกันประเทศ เป็นภาพของกองทัพไทยยุคใหม่ที่ไม่ต้องพึ่งพาของเก่า ไม่ต้องรอของนำเข้าอีกต่อไปประเทศไทยลุกขึ้นอย่างมั่นใจด้วยพลังของตัวเองนักรบของตัวเองและรถถังของตัวเองมิสไซล์มาม่าคือก้าวแรกแห่งตำนานใหม่ของไทย และเธอยังพร้อมสำหรับการพัฒนาในอนาคต เกราะเสริมเปลี่ยนได้ปืนหลักสามารถอัปเกรดให้ยิงได้ไกลขึ้น ระบบสื่อสารเชื่อมต่อเปิดรองรับการทำงานร่วมกับโดรน ระบบควบคุมจากดาวเทียมและยุคต่อไปที่กำลังจะมาเราไม่ได้สร้างเพื่อแค่ปีเดียว เราสร้างเพื่ออนาคตของชาติ และอย่าลืมลูกเรือในรถถังคันนี้ ที่นี่ไม่ใช่แค่เครื่องยนต์กลไก แต่คือบ้านของนักรบ ทุกที่นั่งถูกออกแบบมาให้ใช้งานสบายในปฏิบัติการระยะยาว ระบบควบคุมดิจิทัลอุปกรณ์อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ความปลอดภัยสูงสุดลูกเรือไม่ได้นั่งอยู่ในรถถัง พวกเขาคือส่วนหนึ่งของมันทุกแรงสั่นสะเทือนของสายพาน คือจังหวะหัวใจของไทยที่เต้นไปพร้อมกัน ดังนั้นเมื่อคุณได้ยินเสียงฟ้าร้องจากระยะไกล จงรู้ไว้ มิสไซล์มาม่า 2025 กำลังมาเธอไม่ใช่ของโชว์ไม่ใช่ของเก่าเก็บแต่คือผู้พิทักษ์เธอคือดาบแห่งเหล็กไทยที่พร้อมฟาดฟัน เธอเป็นของประเทศไทยเท่านั้นไม่มีขายไม่มีลอกเลียนแบบไทยล้วนๆบนสายพานเหล็กที่เต็มไปด้วยศักดิ์ศรี ถึงพี่น้องชาวไทยทุกคนที่กำลังชมอยู่ตอนนี้ จงภาคภูมิใจในสิ่งที่เราสร้างขึ้นมา นี่ไม่ใช่อาวุธธรรมดาแต่นี่คืออัตลักษณ์ของชาติที่เคลื่อนไหวได้ นี่คือวิธีที่ประเทศไทยปกป้องอนาคต ด้วยความกล้าหาญด้วยสติปัญญาและด้วยมิสไซล์มาม่าที่อยู่แถวหน้าโลกอาจจะมองแต่ไม่มีวันตามเราได้เพราะไม่มีใครสร้างได้แบบไทยและไม่มีใครปกป้องได้เหมือนประเทศไทย ขอบคุณที่รับชม Tank Force Thailand หากคุณภาคภูมิใจในมิสไซล์มาม่า 2025 หากคุณเชื่อในเหล็กไทยและอนาคตของชาติไทย อย่าลืมกดไลค์แชร์และกดติดตามพลังแห่งไฟพลังแห่งศักดิ์ศรีและเสียงคำรามแห่งไทยกำลังรอคุณอยู่ในภารกิจถัดไปเจอกันใหม่ครับ